คุณกับอริ แล้วคุณก็มีคำว่าการเริ่มต้นเกาะกลุ่มกันด้วยเนี่ย ช่วงเนี้ย คุณมีเกณฑ์ซื้อบ้านไหมซื้อที่ไหมซื้อยานยนต์ไหม หรือมีเกณฑ์จะไปขอสินเชื่อทำอะไรหรือเปล่า หรือ <laughs> หรืออีกหรืออีกหรืออยากได้อะไรเหลือเกิน อดใจไว้ไม่อยู่และยังไงอ่ะ ขอยืมก่อนได้ป่ะเดี๋ยวจะคืนให้อารมณ์นี้ก็ได้ครับ เพราะว่าดาวการเงินคุณไปอยู่สุภาสุภาแปลว่าอย่างที่บอกอ่ะผู้หลักผู้ใหญ่ จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนก็ช่างแต่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณ อย่างนี้ การเงินไปอยู่ตรงเนี้ย ฉันไปขอเงินคนนี้ดีกว่าไหมอ่าเพื่ออะไรฮะเพื่อมาทำอะไรตรงนี้หรือเปล่าครับก็ได้ครับ ลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ได้เจอได้เจอคู่ครองที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลคำว่าหากอังคารไม่เสียหายอะไรการเจอเจอครั้งนี้ ก็จะไม่มีผลเสียอะไรครับในเรื่องความรักครับอืมในเรื่องความรักครับนะให้ถ้าอังคารเสียหายเดี๋ยว
ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีตุลนะครับเป็นการทำนายดาวจรในเดือนกุมภาพันธ์ครับนะฮะ สมผุดในกระดานเนี้ยดาวที่สมผุดเนี้ย วันที่หนึ่งกุมภาครับแต่วันที่หนึ่งกุมภาพระพุธยังอยู่มังกรนะครับนะฮะพระพุธจะยกไปสู่ราศีกุมก็ประมาณวันที่ห้าอ่ะห้ากุมภาก็ต้นเดือน ยกมาที่กุมดีกว่าครอบคลุมได้มากกว่าครับเริ่มกันครับลัคนาราศีตุล ดาวประจำตัวคุณก็คือดาวศุกร์นะฮะดาวศุกร์ วันนี้เดี๋ยวนี้ศุกร์ไปอยู่ในราศีมีนนะครับ ภพ อรินะฮะอริแปลว่าอะไร อริแปลว่าปัญหาอริแปลว่าอุปสรรคอริยังแปลว่าภาระหนี้สินด้วยและอริยังหมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยอันนี้ก็ยังถ่ายได้ นะครับ การที่ตัวคุณไปอยู่ในภพอริเนี่ยเหมือนกับเฮ้ยในเดือนกุมภาพันธ์อ่าในเดือนกุมภาพันธ์คุณอาจจะมีปัญหาให้แก้ไขมากเสียหน่อย คุณอาจจะมี อุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาในชีวิตมากซะหน่อย หรือบางคนอาจจะมีปัญหาด้านภาระหนี้สินอันนี้ก็ถ่ายได้หรือบางคนก็อย่างที่บอกอะ เจ็บไข้ได้ป่วย คือจะให้ตุลทุกคนเนี่ยเข้าแถวเรื่องเดียวกันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ มันต้องกระจายกันจายกันไปอยู่ที่ดวงชะตาใครอะเป็นอย่างไร นะฮะ และบางคน ไปอยู่อริ กับดีแฮะอ่า นะฮะเฮ้ยอริดีได้อริดีได้ครับมรณะมรณะยังดีได้เลยวินาศนะแปลว่าวินาศก็ยังดีได้ครับอยู่ที่ว่า พระศุกร์คุณในวันนี้อ่าเนี่ยตรงนี้ชี้ชี้ขาด พระศุกร์คุณในวันนี้เดี๋ยวนี้ ดีหรือร้ายอันนี้สำคัญครับนะหากพระศุกร์ดีงาม อันเนี้ยก็จะเป็นเกณฑ์ที่ดีครับแต่หากพระศุกร์เกเรหรือว่าไม่ดีไม่งามขึ้นมาเงี้ย อันนี้ก็ต้องร้ายล่ะครับนะเอ๊ะลัคนาราศีเดียวกันดาวก็ดาวเดียวกันสถิตในภพภูมิเดียวกันไงเดี๋ยวดีไงเดี๋ยวร้ายล่ะ คืออย่างนี้ครับ ดวงดาวแต่ละคนอ่ะเข้าใจแหละตุลเหมือนกันแหละดาวจรอยู่เหมือนกันอยู่ทุกอย่างอยู่เหมือนกันหมด ลัคนาราศีเดียวกันทุกอย่างอยู่เหมือนกันหมด แต่มีความแตกต่างตรงบริบทแห่งดวงดาวครับ นะครับ ดาวทุกดวงอ่ะอยู่เหมือนกันแต่ ความหมายหรือว่าบริบทอ่ะคือดีหรือร้ายนี่แหละอ่ะ แต่ละองค์เนี่ยไม่เหมือนกันคุณอาจจะพระศุกร์ดีอีกคนเขาอาจจะพระศุกร์ร้ายอ่ะนะฮะและอีกอย่างหนึ่งนะครับ ชะตาเดิมครับ เป็นตัวกำหนดที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะชะตาเดิมเนี่ยขีดเส้นมาเลยขีดเส้นว่ายังไงคุณจะดีอย่างไรและคุณจะร้ายอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นครับนะสมมติอ่ะสมมติชะตาเกิดการเงินดีงามเหลือเกินเชื่อเถอะ ต่อให้คุณไปอยู่อริอยู่ภาระหนี้สิน คุณก็ไม่เดือดร้อนอ่ะคุณอาจจะมีเรื่องภาระหนี้สินนะ เช่น ช่วงนี้ฉันซื้อบ้านพอดีเลยอ่ะช่วงนี้ฉันซื้อรถพอดีเลยอ่ะมีหนี้สินไหมมีหนี้สินแล้วเป็นยังไงซื้อบ้านผ่อนหมดก็บ้านฉันซื้อรถผ่อนหมดก็รถฉันอ่ะ เห็นหรือยัง เขาเรียกว่าจุดตั้งต้นเขาเรียกว่าจุดกำเนิดมิได้เสียหาย จรมาตกเสียหายมันก็เสียแบบไม่จริงฮะเป็นหนี้ไหมเป็นหนี้ได้ แต่หนี้สินที่ดีงามไงอย่างนี้เป็นต้นบางคน จุดกำเนิดแบบว่าการเงินอ่อนแอเงี้ยโอ้โหพอเข้าสู่ภาระหนี้สินตึ้ง แม่ ไอ้หนี้ที่มีอยู่ต้องใช้คำว่าหนี้ที่มีอยู่เลยนะ จะเป็นหนี้ใหม่ที่เพิ่งสร้างหรือหนี้ที่มีอยู่ ทำให้ปวดหัวเกิดอุปสรรคเรื่องภาระหนี้สินนะสิอ่าเฮ้ยเอาที่ไหนจ่ายวะเดือนนี้เฮ้ยอารมณ์ดีได้เลยแหละเห็นป่ะ ต่างกันหรือยังต่างกันครับเพราะดาวเดิมถูกขีดเส้นมาอย่างไรแข็งแกร่งตรงไหนอ่อนแอตรงไหนฮะอย่างที่บอกอะดาวจรก็มาสร้างเรื่องให้เกิดขึ้นว่าถ้าแข็งแกร่งเหมือนกับ โยนระเบิดใส่ภูเขาอะมันตูมได้ไงภูเขาบอกอะไรเหรอ <laughs> นะนะโยนระเบิดเข้าไปในกองอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่มีความมั่นคงอะตูมก็แจกกระจายเลยทีนี้อย่างนี้เป็นต้นครับนะอย่างที่บอกอะ พระศุกร์เนี่ยเอ๊ะแล้วฉันจะรู้ไหมพระศุกร์ตอนนี้ฉันเป็นยังไงเออใช่ต้องมีคำถามนี้แน่ๆเลยนะตอนนี้พระศุกร์ฉันเป็นยังไง คือเราใช้วิชาหลากหลายในการหาว่าดวงดาวนี้ดีหรือดวงดาวนี้ร้ายแต่มีอยู่หนึ่งวิชาที่อยากจะแนะนำก็คือวิชาทักษะครับ วิชาทักษะไม่ได้ง่ายหรอกครับแต่ถ้าเอาแค่ว่า ดีหรือไม่ดีตรงนี้ผมว่าไม่เกินสามชั่วโมงก็น่าจะรู้แล้วล่ะเรียนรู้ไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยรู้แล้วล่ะ ท้ายคลิปผมก็มีวิธีการหาทักษะให้กับคุณนะครับก็ลองเข้าไปเรียนรู้ดูเอาแล้วกันนะนะมี pop-up เด้งมาก็ลองไปจิ้มดูเอานะฮะแล้วก็เข้าไปศึกษาแป๊บนึงก็จะรู้นะฮะ พระศุกร์เนี่ยวันนี้เดี๋ยวนี้ก่อน พระศุกร์เนี่ยที่มาอยู่ในราศีมีนภพอริเนี่ย ถ้าทักษะดีๆหรือว่าความดีงามแห่งพระศุกร์เกิดขึ้น หรืออะไรฮะหรือชะตาเดิมฉันแข็งแกร่งอ่า เรียกว่าพระศุกร์ไม่เสียก็แล้วกันนะอ่าทางหนึ่งทางใดพระศุกร์ไม่เสียก็แล้วกันนะก็ต้องบอกว่า ชั่วโมงเนี้ย คุณเนี่ยอยู่คู่กับราหูที่เป็นเจ้าเรือนจากราศีกุมภพอะไรฮะ ภพปุตตะครับปุตตะแปลว่าการเริ่มต้น เฮ้ยไปเริ่มต้นในอริบางที อย่างที่บอกอะเริ่มต้นในอริมีการเริ่มคุณกับอริ แล้วคุณก็มีคำว่าการเริ่มต้นเกาะกลุ่มกันด้วยเนี่ย ช่วงเนี้ย คุณมีเกณฑ์ซื้อบ้านไหมซื้อที่ไหมซื้อยานยนต์ไหม หรือมีเกณฑ์จะไปขอสินเชื่อทำอะไรหรือเปล่า หรือ <laughs> หรืออีกหรืออีกหรืออยากได้อะไรเหลือเกิน อดใจไว้ไม่อยู่และยังไงอ่ะ ขอยืมก่อนได้ป่ะเดี๋ยวจะคืนให้อารมณ์นี้ก็ได้ครับ <laughs> อารมณ์นี้ก็ได้ครับยืมก่อนสิฉันอยากได้อะไรบางอย่างได้หมดได้หมดเกิดหนี้สินขึ้นแต่หากศุกร์ดีราหูไม่เกเรหนี้สินนี้ก็ไม่ทำร้ายคุณหรอกครับเดี๋ยวเดียวคุณก็แก้ปัญหาของคุณได้แล้วอ่ะเอามาก่อนเอามาก่อนอย่างนี้เป็นต้นแต่หากพระศุกร์หรือราหู มีความเสียหายองค์หนึ่งองค์ใดเกิดความเสียหายเอาละอันนี้ละน่าสนใจละเกิดอะไรขึ้นล่ะ มันก็จะเกิดเรียกว่า ระหว่างอุปสรรค เข้ามาในชีวิตคุณกระโดดเข้ามาในกองอุปสรรคเลยตึง อาจจะเป็นเรื่องของการกู้ยืม อ่าอาจจะเป็นเรื่องของการกู้ยืมก็ได้อรินี่กูกู้หนี้ยืมสินนี่ภาระหนี้สินนี่กับกู้หนี้ยืมสินนี่นะ ให้ตีลังกากลับเมื่อสักครู่นี้อยากได้เหลือเกินยังไงไปยืมมา ระวังหาคืนไม่ทัน <laughs> ระวังหาคืนไม่ทันระวังให้ดีไปยืมมาหาคืนไม่ทันจะหาคืนทันได้ยังไงอ่ะกาลกีนีนี่ถ้าไม่ใช่กาลีคืนสบายแต่ถ้าเป็นกาลีขึ้นมานะฮะเรียบร้อยเลยลืมบอกไปนิดหนึ่งทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชสีมูลอุตสาหะมนตรีเจ็ดในแปดส่วนเนี่ยตกทักษะพวกนี้ไม่เกเรหรอกครับเป็นทักษะที่กลางๆ หรือค่อนข้างไปทางที่ดี นะ ยกเว้นมีหนึ่งเดียวครับคือกาลกินีครับกาลีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงหากพระศุกร์หรือราหูตกกาลีก็ระวังฮะอยากได้เหลือเกินไปยืมก่อนระวังหาคืนไม่ทันนะอย่างนี้เป็นต้นหรือหรือหรือ เกิดเหตุอะไรอย่างที่บอกอะ เฮ้ยมีภาระหนี้สินขึ้นมาซะอย่างนั้นน่ะ หรือภาระหนี้สินที่มีอยู่ก็ได้ เอาไม่อยู่เว้ยในเดือนกุมภาเอาไม่อยู่เว้ยอันนี้ก็ถ่ายได้ครับนะฮะหรือจะบอกว่าจะมีการเริ่มต้น ทำอะไรใหม่ๆแต่ครั้งเนี้ย มีอรินี่ น่าจะเรียกว่า มีคำว่าภาระหนี้สินเข้าเกี่ยวข้องเหมือนกับฉันจะกู้เงินไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างอ่าฉันจะกู้เงินไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างถ้าเป็นศุกร์เอยราหูเอยเป็นกาลี ก็ระวังให้ดีครับ ระวังว่าคือไม่ได้ผมไม่ห่วงว่ากู้ไม่ผ่านนะงานเนี้ย ผมคิดว่ากู้ได้ด้วย ผมคิดว่ากู้ผ่านด้วยแต่ผมกลัวตรงที่ว่าเอามาแล้วเอาที่ไหนคืนผมห่วงตรงนี้เพราะอะไรฮะเพราะอริคือภาระหนี้สินหากภาระหนี้สินไม่มีจุดเสียหาย มันจะมีคืนครับในตัวของมันเองคือคุณจะกระทำการอย่างถูกต้องอ่ะ แล้วคุณก็หามาคืนได้ หากศุกร์เอยราหูเอย นะฮะ หนึ่งในนี้มีกาลีสถิตเนี่ย เหมือนกับ คิดไม่รอบคอบ แล้วไปกระทำการอ่ะ วันข้างหน้าเกิดความเสียหายเอาที่ไหนคืนว่าอะไรอย่างเงี้ยไประวังให้ดีครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะไหนมาดูการเงินของลัคนาราศีตุลในช่วงนี้สินะครับลัคนาราศีตุลเนี่ยการเงินคุณมาจากพิจิกครับดาวอังคารวันนี้เดี๋ยวนี้ไปอยู่มิถุนที่มิถุนเป็นใครที่มิถุนก็คือ สุภะครับ สุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะแปลว่าความสำเร็จด้วยสินะนะฮะเอ๊ะคุณอาจจะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยคุณอาจไม่กู้ธนาคารก็ได้นะ เพราะว่าดาวการเงินคุณไปอยู่สุภะสุภะแปลว่าอย่างที่บอกอะผู้หลักผู้ใหญ่ จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไหนก็ช่างแต่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณ อย่างนี้ การเงินไปอยู่ตรงเนี้ย ฉันไปขอเงินคนนี้ดีกว่าไหมอ่าเพื่ออะไรฮะเพื่อมาทำอะไรตรงนี้หรือเปล่าครับก็ได้ครับ นะดูหน่อยฮะสององค์นี่เสียเดี๋ยวอังคารก็เดือดร้อนไปด้วยอ่ะ <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เดือดร้อนไปด้วยเอาของฉันไปแหมเอาของฉันไปแล้วเดือดร้อนอ่ะหากศุกร์เอยราหูเอยดีอังคารก็คงจะเอามาไอเอามาได้เนี่ยเอามาได้ครับ นะไอเอามาได้เนี่ยเอามาได้ครับ <laughs> แต่ว่าระวังสององค์เนี่ยต้องดูให้ขาดหน่อยฮะอย่าให้เสียนะถ้าเสียเดี๋ยวอังคารก็เสียไปด้วยล่ะครับบอกให้บอกให้แค่นี้เสียไปด้วยเสียสิเสียสิ <laughs> รับรองครับรับประกันได้ฮะเพราะว่า เอามาเชื่อนะอังคารอยู่ตรงนี้เอามาได้ครับ เอามาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือต่างถิ่นแดนไกลให้มา สุภะยังแปลว่าความสำเร็จอีกมันเกิดความสำเร็จอะครับที่จะไปเอาอะมันสำเร็จอยู่แล้วไม่ได้ห่วงว่าเอาได้ไม่ได้นะไม่ได้ห่วงเลยว่าเอาได้ไม่ได้คิดว่าเอาได้ครับแต่ห่วงตรงนี้ว่าเอาแล้วคืนได้หรือเปล่า เรากำลังคุยถึงตรงนี้นะอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะก็ต้องระวังให้ดีครับทีนี้ พระศุกร์เนี่ยมาจากที่พฤษภด้วย ใครนะพฤษภที่พฤษภเนี่ยเขาคือเจ้าเรือนมรณะครับมรณะแปลว่าจากปะมรณะแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยมรณะแปลว่าอะไรอีกมรณะแปลว่า มรดกแฮมรดก นะครับ หรือเรื่องเก่าๆที่ฉันทำเอาไว้ก็ได้ วันนี้เดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ในราศีมีก็คือพระศุกร์นี่แหละตัวคุณแล้วก็ มรณะเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ยเหมือนกับอืม ฉันคิดไว้นานแล้วอ่าต่อยอดเมื่อสักครู่นี้แหละเอามาเรื่องนี้แหละนะต่อยอดเป็นเรื่องเดียวกันเลยอ่า ฉันคิดไว้นานแล้วแล้วยังไงฮะเมื่อคิดไว้นานแล้ว ฉันจะลงมือทำแล้วล่ะอย่างที่บอกครับเงื่อนไขเดิมฮะอย่าให้ศุกร์กับราหูเสียก็พออ่าถ้าสององค์นี้ไม่เสียไอ้ที่คิดไว้นานแล้วเดี๋ยวฉันจะไปขอเงินจากใครสักคนหนึ่งจะเป็นต่างถิ่นแดนไกลหรืออะไรฮะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ของฉัน ฉันจะเอามาลงทุนนะ อย่างนี้เป็นต้นครับคิดไว้นานแล้วไงมรณะคิดไว้นานแล้วทีนี้ ดาวอริก็ไปอยู่ในมรณะมรณะอริอริมรณะอ่าสลับกันไปสลับกันมาเรื่องเดียวกันครับเมื่อสักครู่นี้คือพระรหัสเนี่ยคำทำนายเดียวกับพระศุกร์นี่แหละ อย่างนี้เป็นต้นครับ พระรหัสเนี่ยยังมาจากธนูด้วยภพสหัสชะสหัสใช่ไหมว่าติดต่อสื่อสาร <laughs> ติดต่อสื่อสารนะฮะเฮ้ย ติดต่อสื่อสารมาอยู่มรณะอ่า ฉัน ในเดือนกุมภาเนี่ยตุลเนี่ย ชิ้นงานใหม่ที่คุณจะลงมือเนี่ย ที่คิดไว้นานแล้วแต่ฉันจะลงมือในเดือนกุมภาเนี่ย นะฮะ ฉัน มออาสุภอาสุภะเนี่ยไม่ใช่ฮะสหัสชะเนี่ย มันคือติดต่อสื่อสารหรือจะเรียกว่าวิ่งเต้นก็ได้เท่ากับว่าฉันจะวิ่งเต้นในเดือนนี้แหละฮะนะไอ้ที่เก่าๆที่ฉันคิดไว้ตั้งนานแล้ว ฉันจะวิ่งเต้น ฉันจะวิ่งเต้นสักทีนึงนะฮะอย่างนี้เป็นต้นครับนะครับทีนี้เรามาดูซิว่าที่บ้านราหูมีใครอยู่นะฮะที่บ้านราหูมีใครอยู่ที่บ้านราหูเนี่ย มีพระเสาร์และพระพุธอยู่ นะครับ พระพุธเนี่ยมาจากมิถุนนี่เห็นไหมพระพุธมาจากมิถุน ก็คือสุภะ เงินเงินทองทองคุณไปพึ่งพาสุภะผู้หลักผู้ใหญ่หรือพึ่งพาอะไรที่อยู่ทางไกล และดาวสุภะก็มาสู่บ้านราหูราหูก็ไปอยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ย เหมือนกับอืมผมถึงบอกไง ว่ายังไงเขาก็ให้ <laughs> ว่ายังไงเขาก็ให้นะฮะเพราะว่าอังคารเนี่ยเงินคุณเนี่ยไปขอผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ไปไหนฮะ มาสู่ภพบุตตะการเริ่มต้นใหม่และการเริ่มต้นใหม่ก็ ไปอยู่ข้างๆตัวคุณนี่ตัวคุณอยู่นี่พระศุกร์นี่ไปอยู่ข้างๆตัวคุณแล้วยังไงฮะ ฉันเอามาให้ ในภพอริ แสดงว่าไม่ได้ให้เปล่าๆครับ นะฮะไม่ได้ให้เปล่าๆครับ ให้ยืม กูนี่ยืมสินนี่ ให้ยืม <laughs> ให้ยืมให้ยืมให้ยืมนะฮะถึงบอกไง เขาให้ อ่าเขาให้แต่ให้ยืมดูให้ดี ถ้าเสียระวังไม่มีคืนนะแต่ถ้าไม่เสีย เดี๋ยวฉันก็คืนได้เมื่อถึงเวลานั้นอย่างนี้เป็นต้นครับนะ พระเสาร์ล่ะมาอยู่ด้วยใครอ่ะ ทีนี้พระเสาร์เนี่ยมาจากราศีมังกรนะฮะมาจากราศีมังกรพบเลยฮะ พบพันธุพันธุแปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์เนี่ยคือหลักทรัพย์ ครั้งนี้ อาจจะเรียกว่าเขาให้ยืมก็จริงฮะ แต่เหมือนกับคุณอาจจะต้องอะไรฮะเอาอสังหาหรือยานยนต์ เข้าไปเป็นตัวประกันหน่อยนะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะอย่างนี้ก็ทายได้ครับนะฮะทีนี้ ใครมาอยู่ในราศีมังกรพบที่ราศีสิงห์ฮะพบลาภะลาภะแปลว่าลาภผลนะนะง่ายๆครับ ลาภะมาสู่ปัตตันอามาสู่พันธุเนี่ยเหมือนกับลาภผลที่เป็นบ้านที่ดินยานยนต์ยังไงหรอเอามาวางไว้สิกับ กับใครฮะกับสุภะ นะฮะกับสุภะนะฮะเอาผลประโยชน์ที่ฉันมีอ่ะอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือเป็นยานยนต์ หรือเป็นทรัพย์สินอื่นใดก็ได้นะอ่า เอามาวางไว้กับสุภะสุภะคือผู้หลักผู้ใหญ่คนใดคนหนึ่งอ่ะนะยืมเงินหน่อยครับอ่าผมมีคือยืมเงินเนี่ย ไม่ได้ขอนะอันนี้ยืมนะแต่ยืมในที่เนี้ยมิได้ยืมปากเปล่าครับ ต้องมีอะไรมาเป็นของกำนันแล้วอ่านะฮะหรือก็เอามาตึงอ่ะใช้คำว่าเอามาตึงก็ได้ <laughs> เอามาตึงไว้อ่ะอาจจะเป็นอสังหาริมทรัพย์หรือยานยนต์เอามาแปะโป้งไว้ แล้วยังไงฮะเขาก็ให้สิอย่างนี้เป็นต้น อย่างที่บอกครับ หากตุลท่านใด จะลงไม้ลงมือทำอะไรในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย ให้ดูพระศุกร์และราหูให้มั่นๆครับ ว่า สององค์เนี้ย ดีหรือร้าย หากร้าย อยากจะให้ กลับไปทบทวนดูก่อนครับ แต่หากไม่ร้ายอะไร ก็ลงมือสิรออะไรอยู่น้ำขึ้นก็รีบตักอย่างนี้เป็นต้นครับ ไหนมาดูเรื่องคู่ครองกันสักนิดหนึ่งคู่ครองของลัคนาราศีตุลคือใครเอ่ย คือเจ้าเรือนที่ราศีเมษก็ดาวอังคารนี่แหละอ่าเมื่อกี้เขาเป็นเงินแต่วันนี้เขาเขาเป็นเงินด้วยเอาเราคุยเรื่องเงินแล้วทีนี้เรามาคุยเรื่องคู่ครองก็เขาอีกแล้วแหละวันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ไหนฮะมาอยู่ในราศีมิถุน ลัคนาราศีตุลในเดือนกุมภาพันธ์เรื่องคู่ครองคุณเนี่ยคู่ครองคุณมาอยู่ในภพอ่าสุภะเนี่ย เกณฑ์ในเดือนกุมภาลัคนาราศีตุลมีเกณฑ์ได้เจอได้เจอคู่ครองที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลคำว่าต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนละภูมิภาคคุณอ่ะสมมติคุณเป็นคนกรุงเทพ นะคุณเป็นคนกรุงเทพ เขาอาจจะเป็นคนภาคเหนือภาคใต้ภาคตะวันออกภาคตะวันตกภาคอีสาน อ่ะ แล้วเราได้รู้จักกันบางคนก็ อยู่คนละภูมิภาคแต่กลับรู้จักกันเฉยเลยหรือคำว่าสุภะเนี่ย ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะอ่าต่างประเทศเลยเฮ้ยได้เว้ยเฮ้ยนะ มันมีสองกรณีหนึ่งเขาอยู่ทางไกลแหละแต่คุณอาจจะเจอเขา ทางสายอากาศเนี่ย <laughs> ได้เห็นหน้าเห็นตากันคุยกันแต่ไม่เจอเนื้อเจอคือไม่เจอเนื้อเจอตัวแต่เห็นหน้าเห็นตาได้นะสมัยนี้อ่าสมัยก่อนจดหมายรักอย่างเดียวเลยนะฮะรุ่นแพ็กลิงก์หน่อยก็ว่ากันไป <laughs> นะเคยเคยว่าไม่เคยไม่เคยยังเกิดไม่ทันถ้าเคยแพ็กลิงก์นี่อายเขาตายแล้วแค่ส่งกรอนเนี่ยย้อนกลับไปเนี่ยกูทำได้ยังไงวะใช่ป่ะยกมือขึ้นซิ <laughs> นะเนี่ย ไม่เห็นหน้าเห็นตาตัวจริงอ่ะแต่เห็นหน้าเห็นตาในรูปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ต่างถิ่นแดนไกลหรือ เขาอยู่เขาเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลแต่วันนี้เดี๋ยวนี้ เขามาอยู่ในรัศมีใกล้เคียงกันก็เจอเนื้อเจอตัวแต่อะไรฮะแต่พื้นฐานเธอไม่ใช่คนที่นี่คนต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ครับอย่างนี้เป็นต้นมีโอกาสเจอเจอกับคู่ ความรักอ่ะอย่าใช้คำว่าคู่ครองเลยบางทีมัน มันเจอจริง มัน มันเริ่มต้นน่ะแต่มันไม่พัฒนาก็ได้แล้วแต่ บางคนเริ่มต้นเจอจริงเริ่มต้นพัฒนาก็แล้วแต่อีกใช่ไหมแต่ว่าเป็นการเรียกว่าไงฮะเป็นการเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นได้เจอได้เจออ่าได้เจอได้เจอเกณฑ์เนี้ยหากอังคารไม่เสียหายอะไรการเจอเจอครั้งนี้ ก็จะไม่มีผลเสียอะไรครับในเรื่องความรักครับอืมในเรื่องความรักครับนะ ให้ถ้าอังคารเสียหายเดี๋ยวอังคารดีก่อนเอาให้จบเบ็ดเสร็จก่อนคุยให้ดีแล้วก็คุยให้ร้ายก็ได้รู้ว่าอืมดีอย่างไรร้ายอย่างไรให้เป็นเรื่องๆดีกว่าเนาะอ่ะ หากอังคารดีงามเนี่ยมาอยู่ในสุภาเนี่ย ได้เจอได้เจอคู่รัก หรือไอ้ที่คู่รักที่มีอยู่แล้วไปอยู่สุภาไง พาไปแนะนำตัวให้กับผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ก็อืมมันดีนะอ่ะอังคารไม่เสียนี่ใครๆก็รับได้เอ้ยมันดีเว้ยเฮ้ยอ่ะอันนี้เขารับได้อย่างนี้เป็นต้นนะ จะเป็นสุภะความสำเร็จอีก พาคู่ครองไปให้คนในครอบครัวผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นหน้าเห็นตาผู้หลักผู้ใหญ่สุภะสำเร็จไงอืมมันใช้ได้ฮะอืมเกิดความสำเร็จในการแนะนำครั้งนี้เว้ยเฮ้ยอย่างนี้เป็นต้น นะครับ หรือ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  อังคารไปอยู่สุภะเนี่ย ฉันก็ไม่มีใครหรอกแต่อะไรฮะผู้หลักผู้ใหญ่บอกอืมไอ้นี่หน่วยก้านดีเว้ยเฮ้ย หาไปฝากลูกหลานเราดีกว่าคือผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำคนรักให้อ่ะ อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เกิดคุณงามความดีสิอังคารดีอ่ะอย่างนี้เป็นต้นอ่ะถ้าอังคารเสียหายล่ะเออ เรียกว่า ต่างถิ่นแดนไกลนำความเดือดร้อนทางด้านความรักแล้วล่ะหนึ่งบางคนอาจจะ โอ้ยอยู่ไกลเหลือเกินเรื่องไงฮะขับรถสิรออะไรขับไปหาเที่ยวไร้เที่ยวคืออยู่ โอ้โหอย่างน้อยก็เปลืองน้ำมันเราวะ ขับจนเพลียจากความรักเนี้ยฉันเหนื่อยกับระยะทางเหลือเกินอ่ะก็เป็นกาลีชนิดหนึ่งแล้วเนี่ยฉันเหนื่อยกับระยะแค่ฉันเหนื่อยก็เหนื่อยก็คือไม่ดีอ่ะไม่ดีจะเหนื่อยทำไมล่ะ ฉันเหนื่อยกับระยะทางเหลือเกินเป็นกาลีเล็กๆนะ ทางไกลแบบว่า บางคนก็ติดขัดที่ใจอ่ะอยู่ทางไกลแต่เดินทางไม่สะดวกนี่มันอยู่ไกลเหลือเกินเนี่ยอ่าอ่าอยู่ไกลมากอ่ะ อยากเจอตัวแต่ก็เจอไม่ได้อึดอัดในใจอันนี้ก็กาลีชนิดหนึ่งนะหรือจะเรียกว่า พาไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่ฮะกาลีถ้าเป็นกาลีขึ้นมาผู้หลักผู้ใหญ่ไม่โอเคเว้ยช่วงนี้เอ้ยไม่โอเคอ่ะอันนี้ก็กาลีชนิดหนึ่งนะหรือผู้หลักผู้ใหญ่ยังไง หามาให้กาลียังไงอ่ะผู้ผู้ใหญ่ดูดูคนไม่ดีมาให้หรือเปล่าครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย มีคำว่าการคู่ครองตกผู้หลักผู้ใหญ่แล้วมีคำว่ากาลีสถิตเนี่ย ผู้ใหญ่หาคนดีๆให้นี่แหละ กาลีคืออะไรฮะก็ฉันไม่ชอบเลย มันไม่ใช่แนวฉันสักนิดเลยใครจะไปรักลงว่าอ่ากาลีป่ะกาลีชนิดหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นก็อยู่แถวๆนี้แหละสำหรับลัคนาราศีตุลนะฮะสวัสดีครับ